เดินขึ้นมาแล้วเอาเลยครับจะให้ร้องเพลงอย่างเดียวขอพูดซะหน่อยเดียวครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพรักครับ ขอเสียงดังๆโห่ไล่กบฏเสอ้ายหน่อยครับพี่น้องครับ เราไม่ยอมให้ประเทศไทยถูกแช่แข็งอีกต่อไป เราไม่ยอมให้พวกมันปล้นอำนาจประชาธิปไตยของเราอีกเด็ดขาด พร้อมไหมครับพี่น้องครับ พร้อมที่จะสู้กับแกนนำไหม ถ้ามันปล้นประชาธิปไตยพี่น้องครับทุกคนเตรียมพร้อมเสื้อแดงทุกทั้งประเทศเตรียมพร้อมครับพี่น้องครับ แล้วให้มันรู้ไปว่ามึงปล้นอำนาจประชาธิปไตยของคนไทยเนี่ย จะเจอส้นตีนของคนเสื้อแดงแน่นอนครับพี่น้องครับ เมื่อสองวันเราคงได้ยินข่าวครับ ไม่ว่าหนังสือพิมพ์ไม่ว่าทีวีทุกช่อง ประโคมข่าวกันว่าประธานาธิบดีบารักโอบามามาเยี่ยมประเทศไทยมาเยือนประเทศไทยให้เกียรติประเทศไทยครับพี่น้องและบารักโอบามายังบอกว่าตัวเขามีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ยืนเคียงข้างกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งมาจากประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ แล้วก็นายกเหวินเจียเป่าประเทศจีนก็มาเยี่ยมเมืองไทยครับพี่น้องครับ นี่คือสัญญาณครับสัญญาณที่ต่างประเทศเขามีความเชื่อมั่นเขามีความเชื่อถือนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ครับพี่น้องครับ เศรษฐกิจก็กำลังดีประเทศก็กำลังไปได้สวยแล้วไอ้เสอ้ายมาชุมนุมทำส้นตีนอะไร ถามไอ้เสอ้ายมึงเคยทำอะไรให้กับประเทศนี้เมืองนี้บ้างในชีวิตมึงเนี่ย มีแต่กบฏกบฏก่อกบฏนี่ก็จะกบฏอีกแล้วครับพี่น้องครับ วันที่ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าเขาจะมาชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ แล้วไม่มีการเคลื่อนพลไปไหนพี่น้องครับผมอยากจะถามเสอ้ายว่าชุมนุมโดยสงบแล้วมึงเตรียมรถโมบายไว้ยี่สิบคันเตรียมไว้ส้นตีนอะไร เมื่อต้นสัปดาห์ขนอาวุธออกจากสนามม้าไปเก็บไว้ที่อื่นกลัวเจ้าหน้าที่เข้าไปค้น แล้ววันก่อนก็ซื้อแป๊บครับแป๊บยาวหกเมตรเอาเข้าไปที่สนามม้าแล้วตัดเป็นท่อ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 นละศอกท่อนละศอกเกือบหมื่นท่อนไอ้ส้นตีนแล้วบอกว่าสงบ ถามว่าคิดอะไรอยู่เสียอ้าย เป็นที่รู้กันครับพี่น้องครับว่า กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ไม่ปกติ น้ำท่วมประเทศไทยเศรษฐกิจซบเซาเพิ่งจะมาฟื้นนี่และมึงทำอะไร จะมาไล่รัฐบาลบอกม้วนเดียวจบ ถามว่าม้วนเดียวจบเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยม้วนเดียวจบ เชื่อครับ แต่พี่น้องฟังผมไว้ว่า วันที่ยี่สิบสี่ตอนเช้าถึงประมาณหนึ่งทุ่มจะไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่หลังจากทุ่มหนึ่งไปแล้วถึงเช้าวันที่ยี่สิบห้าจะเกิดเหตุการณ์ที่พวกเราไม่คาดคิดครับพี่น้องครับ นั่นคือม้วนเดียวจบของมัน ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย ทำให้บ้านเมืองวิกฤตในขณะที่เศรษฐกิจกำลังไปดี ประเทศไทยกำลังเข้มแข็งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานพวกมึงจะด่าอะไรว่าอะไรเขาก็ไม่สนเขาไม่ตอบโต้เขาทำงานอย่างเดียวและนำพาประเทศไปสู่เศรษฐกิจที่ดีพี่น้องประชาชน จะได้อยู่ดีกินดีใช่ไหมพี่น้อง แล้วเสอ้ายล่ะ เสอ้ายเนี่ยทำอะไร ทำอะไรเสอ้ายกับประเทศไทย มึงจะชุมนุมไปทำอะไร บ้านเมืองมันเป็นอะไร มันมีปัญหาอะไรถึงชุมนุม นี่ไงนะครับพี่น้องครับ เมื่อวานผมได้ข่าวมาว่ามีข่าวกองแจ้งมาว่าณขณะนี้ มีสสคนหนึ่งพรรคการที่พรรคการเมืองใหญ่ อักษรย่อชื่อนำหน้าว่าออ่าง ได้ดำเนินการระดมมือปืน ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเพชรบุรีทั้งหมดยี่สิบสี่คนและตอนนี้ไปเก็บตัวที่กรุงเทพครับพี่น้องครับ ต้องบอกว่าขอเตือนไปยังแกนนำส่วนกลางนปชทุกคนขอให้ระวังตัวในขั้นสูงสุดครับพี่น้องจะไปไหนมาไหนสังเกตรถที่ตามหลังให้ดีว่าผิดปกติหรือไม่ แม้แต่มอเตอร์ไซค์ที่เทียบข้างตามข้างมาขอให้สังเกตกันให้ดีณวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับพี่น้องครับมันเตรียมที่จะทำอะไรก็ได้สำหรับประเทศนี้เมืองนี้ และไอ้พวกนี้ครับมันไม่เคยกลัวรัฐบาลแต่มันกลัวอย่างเดียวคือกลัวคนเสื้อแดงครับพี่น้องครับ คนเสื้อแดงมันเห็นมาแล้วครับว่า ในการต่อสู้ที่ผ่านมาที่ราชประสงค์และผ่านฟ้ามันคงเห็นได้ชัดว่าคนเสื้อแดงไม่เคยกลัวตายใช่ไหมครับพี่น้อง เราออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยในเมื่อเราต้องการทำให้บ้านนี้เมืองนี้เป็นประชาธิปไตยเอาชีวิตเข้าแลกแล้วพวกมึงจะมาทำลายเราไม่ยอมใช่ไหมครับพี่น้องครับ อยู่ๆจะมาปล้นประชาธิปไตยสิ่งที่เราหวงแหนที่สุดเราแลกมันมาด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยชีวิต เกือบร้อยศพ บาดเจ็บเป็นพันที่เราออกไปต่อสู้เพื่ออะไรเพื่อต้องการประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง ไม่เคยจ้างมาครับคนเสื้อแดงมาด้วยหัวใจถามสิว่าหมดไปคนหนึ่งเท่าไหร่แล้วในการต่อสู้ มีแต่ฟักกระเป๋าตัวเองทั้งนั้นครับพี่น้องครับไม่เคยจ้างมาหรือว่ามีจ้างครับพี่น้องช่วยส่งเสียงดังๆยืนยันว่าไม่ต้องจ้างกูมาเอง นี่เขาจะจัดชุมนุมวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย มีข่าวแจ้งมาหลายสายครับเกือบทุกจังหวัดว่ามีการเตรียมคนมีการจัดตั้งคนจ่ายคนละพันห้าพันห้าพันห้าแล้วก็มีนายทุนครับ มีนายทุนร่วมลงขัน หกพันล้านครับพี่น้องครับ ที่เอามาจ้าง พวกนี้เพื่อที่จะมาชุมนุมคนละพันห้าถามว่าคนเสื้อแดงไม่ต้องจ้างใช่ไหม ลองดูครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วคอยดูว่าคนเสื้อแดงจะทำอย่างไรเอาอย่างนี้ครับพี่น้องครับเราเตรียมพร้อมแต่อยู่ในที่มั่น แล้วก็ตามปริมณฑล จะชุมนุมกันก็ว่ากันไปแต่ขออย่างเดียวครับพี่น้องครับว่า ถ้าหัวหน้าแกนชุมนุมจะชวนท่านเข้ามากรุงเทพหรือว่าชวนไปที่กทมท่านอย่าไปนะครับต้องบอกกันตรงๆแล้วรอคอยฮะรอคอยสัญญาณครับถ้ามีการแถลงการจากอาจารย์ธิดาจตุพรพรหมพันธ์และณัฐวุฒิใสเกื้อมาลัยเมื่อนั้นเราค่อยขับเคลื่อนครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เช่นนั้นพี่น้อง ไม่ว่าแกนนำกลุ่มต่างๆถ้าชักชวนเราเข้ามาเราอย่าเข้า นั่นถือว่าเป็นอะไรที่เราไม่ถูกต้อง ต้องเรียนกันอย่างนี้เรียนกันตรงๆว่าคอยฟังการแถลงการจากสามคนเท่านั้นเองแล้วเราจะชัดเจนแนวทางในการต่อสู้ครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เช่นนั้น ถ้าเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น โดยที่เราไม่ฟังสัญญาณจากแกนนำสามคนมันจะไปเข้าทางตีนมันแน่นอนครับพี่น้องครับเราต้องการอย่างนั้นหรือไม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นตั้งสติครับ ถ้าในการต่อสู้ถ้าเรามีสติ เราจะชนะครับพี่น้องครับถ้าเราขาดสติเราจะแพ้ครับพี่น้องครับ ใจเย็นๆครับพี่น้องครับ คนเสื้อแดงเขาเตรียมพร้อมกันอยู่แล้วและณวันที่ ยี่สิบสี่ แกนนำทุกคนก็จะอยู่ในวอรูมคอยสังเกตการตลอดครับพี่น้องและพร้อมที่จะแถลงการตอบโต้ทุกเวลาในเอเชียอัปเดตครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ มาทักทายกับพี่น้องเล็กๆน้อยๆเพราะว่าแกนนำยังอยู่อีกหลายคนครับพี่น้องครับไม่ว่าในหัววีระอาจารย์ธิดาพี่หมอเหวงและอีกหลายคนครับแล้วคุณจตุพรพรหมพันธ์อีกคิดว่าคืนนี้ ไม่ต่ำกว่าตีหนึ่งจะอยู่รอไหมครับพี่น้องครับ เอาละครับก่อนจะลงจากเวทีก็ขออนุญาตร้องเพลงให้พี่น้องฟังสักสองเพลงนะ เอาขอเพลงเลยครับ
พี่เอารักมาฝาก เป็นความลับจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขาบูชา พี่เอารักมาส่ง จากชายซื่อตรงคงคำมันไม่พันวาจา ลัก ฝ่าน้ำดินและฟ้า ยิ่งทั่วทั้งโลกา ไม่ปรารถนาใคร เลยรักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกให้รู้ความใน ผมใจกับความเก้อเขินฟังนะเจ้า เพราะรักน้องยาวเหลือเกินจะกินจะนอนจะเดินก็ยังคิดถึงลำไป พี่นำรักมาสู่ ใช่มายามลูกเพราะมีผู้ข้างใครซ้ำไว้ เขา กลุ่มเหมือนดังเป็นไข้ ช่วยรับรักษาใจ ให้เขารอตายเถิดนา พี่นำรักมาสู่ ใช่มายามดูพอมีผู้ข้างใครซ้ำไว้ เขา คุ้มเหมือนดังเป็นไข้ช่วยรับรักษาใจ ให้เขารอดตายเถิดนา
ครับขออนุญาตอีกเพลงหนึ่งครับเพลงที่สองเพลงนี้ไม่ร้องไม่ได้เลยครับพี่น้องครับเอาขอเสียงเลยครับพี่น้องครับ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายอย่าหวังจะฟื้นแดงตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังสู้ก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนไทยก็หวังรักกัน คนปั่นก็หวังให้วุ่น คนชั่วก็หวังหาทุนทางรัฐคุณต้องหวังทำไงครับไม่สมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไป หวังในใจตำรวจไม่จับ การเมืองก็หวังคนดี ดูสิยังหวังไม่ได้ คนชั่วใครหวังทำลายเชื่อคนง่ายไม่หวังดักดานเป็นชายจะหวังเป็นหญิง มาดนิ่งจะหวังกินนานชั่วชาติจะหวังกินทานคนสามัญจะหวังอะไรครับไม่สมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ บ้านเมืองจะหวังทางไหนผู้ใหญ่ละที่หวังตีมึนคนชั่วก็หวังเอาคืนหวังจะฟื้นอำนาจอมาตยา ตัวผมละก็แอบหวังไว้หวังให้ทักษิณขึ้นมา คนจนจะได้เลิกจนหน้าให้ทั่วหน้าสมหวังดังใจ ครับสมหวังนะครับ บ้านเมืองจะหวังทางไหนผู้ใหญ่ละที่หวังตีมึนคนชั่วก็หวังเอาคืนหวังจะฟื้นอำนาจอมาตยาตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้หวังให้ทักษิณคืนมาคนจนจะได้เลิกจนน้ำใครทั่วหน้าสมหวังดังใจ ครับสมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับครับสมหวังนะครับ ผมสมหวังนะครับ
ครับ ครับก็ทำหน้าที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ นะ ก็ยังมีวิทยากรแกนนำนปชอีกหลายท่านนะครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆอีกครั้งให้ให้กำลังใจและแสดงความขอบคุณกับคุณสมหวังอัศราศรีครับพี่น้องครับ ได้ยืด